สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนกรกฎานี้ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีดวงดีอันดับต้นๆของเดือนกรกฎาเลยนะคะ และสำหรับเรื่องที่เด่นที่สุดของเดือนกรกฎาก็คือเรื่องของการเงินและผู้อุปถัมภ์ ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยโดดเด่นมาก โชคลาภความสำเร็จดีเยี่ยม เป็นเดือนที่การเงินดีมากด้วยเหมือนกันนะคะ การงานก็โดดเด่น มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีโอกาสได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามา เดือนกรกฎานี้มีดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงชะตาอยู่หลายดวงนะคะ แต่ที่เด่นที่สุดก็ยังคงเป็นดาวพฤหัส ดาวประจำตัวของคนราศีมีนที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในภพกดุมภะหรือภพการเงิน และที่ดีไม่แพ้กันก็คือพระอาทิตย์ ที่ได้ตำแหน่งใหญ่ในภพที่ส่งเสริมดวงชะตาตลอดทั้งเดือน ครึ่งเดือนแรกได้ตำแหน่งราชาโชคในภพพันธุ ส่วนครึ่งเดือนหลังก็ย้ายไปรับตำแหน่งมหาจักรในภพปุตตะ ทำให้เดือนกรกฎานี้ดวงชะตารุ่งโรจน์โดดเด่นมากนะคะ ทำให้การงานเด่น การเงินดี ดวงผู้อุปถัมภ์เนี่ยยิ่งดีมาก มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุน แนะนำการงาน แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไร แนะนำลูกค้าเข้ามาให้ เรียกได้ว่ามีคนช่วยครบทั้งนอกบ้านในบ้านนะคะ จะหยิบจับทำอะไรก็มีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดี ทำอะไรก็เปลี่ยนเป็นเงินทองได้อย่างไม่ยากเลย แล้วก็เป็นเดือนที่มีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าให้กับคุณได้ เป็นช่วงที่ชื่อเสียงดี เครดิตดี มีคนเชื่อถือ จะติดต่อการงาน จะคุยงานขายงาน ขออนุมัติงาน จะเจรจาการค้า ทำสัญญา เสนองานก็ดูดีไปหมดนะคะ มีผลสำเร็จ มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี ได้รับความร่วมมือที่ดี ผู้ใหญ่เจ้านายก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมาก มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้กำไรก้อนใหญ่เข้ามา เดือนกรกฎานี้ใครมีไอเดีย มีโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำ เป็นเดือนที่เหมาะมากเลยล่ะค่ะ วางแผนการงานให้ดี เน้นความชัวร์ เน้นความรอบคอบไว้ก่อน แล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่ได้เลย จะมีโอกาสได้จ็อบพิเศษได้โปรเจกต์พิเศษเข้ามาอีกด้วย เพียงแต่เดือนกรกฎานี้ก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการสื่อสารให้มากด้วยนะคะ เดือนกรกฎานี้มีดาวอังคารและดาวศุกร์ ดาวคู่มิตรอยู่ในภพอริ เล็งกับดาวเสาร์ในภพวินาศตลอดทั้งเดือน และดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่อริกันด้วย ก็ขอให้ระวังเรื่องการสื่อสารไว้บ้างนะคะ ระวังจะมีปัญหาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน แล้วก็ระวังจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันกับหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการค้า และระวังจะมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้างนะคะ ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ดาวพุธย้ายเข้าปวริร่วมราศีกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุเพิ่มอีกดวงหนึ่ง ช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังขึ้นด้วย ระวังจะมีปัญหาจากลูกหลานญาติมิตรลูกน้องบริวาร จะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร จะร่วมงานกับใคร จะทำสัญญาอะไรก็ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดี ระวังความร่วมมือทางการงาน การเงินที่อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ แล้วก็ขอให้ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ชักชวนให้ทำเรื่องที่สุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายหรือศีลธรรม เรื่องที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเอาไว้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้เน้นความชัวร์เน้นความรอบคอบไว้ก่อน บริหารความเสี่ยงให้ดี เรื่องของการงานการเงินก็จะยั่งยืนและมั่นคงเองค่ะ ในเรื่องของการเงินเดือนกรกฎานี้ การเงินสะพัดนะคะ รายได้ดีกำไรดี ดวงการเงินเนี่ยดีมากๆเลย มีโอกาสดีในการสร้างเงินสร้างกำไร มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แล้วยังมีโอกาสได้ลาภใหญ่ทรัพย์ใหญ่เข้ามาอีกด้วย ดวงผู้ประถมก็โดดเด่นมาก มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติมิตรคอยส่งเสริมสนับสนุน มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รอบตัว ดาวพฤหัสดาวประจำตัวก็ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชคในภพการเงินนะคะทำให้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีทางการเงิน จากญาติมิตรคนใกล้ชิด จะติดต่อพูดคุยเรื่องการเงิน จะทำสัญญาจะขายงาน จะคุยงานกับใคร จะคุยเรื่องการเงิน ขออนุมัติงบ หรือจะติดต่อเรื่องการเงิน ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆ จะมีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสได้งานใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่ จะหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเงิน เอามาสร้างเงินสร้างกำไรได้อย่างไม่ยากเลยล่ะค่ะ เพียงแต่ในเรื่องของการเงินยังไงก็ขอให้รอบคอบไว้ก่อนนะคะ วางแผนการเงินให้ดี บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี จะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร จะปล่อยเครดิตให้ใคร ก็ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดี ระวังความร่วมมือทางการงานการเงินที่อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ ช่วงอาทิตย์ที่ 3 ก็ขอให้ใส่ใจเรื่องการเงินให้มาก จะลงทุนจะใช้จ่ายอะไรก็ขอให้รอบคอบไว้ก่อน ระวังงบประมาณจะบานปลายเอาได้ แล้วก็ขอให้ระวังมิจฉาชีพ ระวังจะเสียรู้เรื่องการเงินเอาไว้บ้าง อะไรที่มันดูแล้วมีความเสี่ยงสูงเกินไป เกินกว่าที่คุณจะรับได้ อะไรที่มันดูล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ดูแล้วไม่น่าไว้ใจ หลีกเลี่ยงไว้ก่อน เงินในกระเป๋าจะได้อยู่ครบนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ เดือนกรกฎานี้โชคลาภเด่นมากนะคะ คนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดีอันดับต้นๆของเดือนอยู่แล้ว แต่ส่วนมากก็จะเป็นโชคลาภจากญาติมิตรคนใกล้ชิด มีโอกาสดีทางการงานการเงิน มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไร จากญาติมิตรคนใกล้ชิดเป็นหลักนะคะ เดือนกรกฎานี้เน้นเรื่องงานไว้ก่อน ยังไงก็ชัวร์ที่สุดแล้วค่ะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้เน้นความสนุกสนานไว้ก่อน ได้มาแล้วก็อย่าลืมแบ่งไปทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วย โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ เงินทองจะได้ไหลมาเทมา ในเรื่องของสุขภาพ เดือนกรกฎานี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสกันไว้นะคะ ระวังไข้หวัดภูมิแพ้ โรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับกล่องเสียง ลำคอ ช่วงเดือนกรกฎานี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากฟืนไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไฟฟ้าลัดวงจร ช่วงอาทิตย์แรกและอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ระวังอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะของมีคม ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางกันด้วยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังวันที่ 15 ถึง 25 ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาสถานที่โคจรเอาไว้ จะได้ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด คนมีคู่แล้ว เดือนกรกฎานี้ บรรยากาศในบ้านดูดีใช้ได้นะคะ มีความเป็นทีมช่วยเหลือดูแลกันดี ช่วยกันคิด ช่วยกันทำงาน มีความกลมเกลียว ร่วมมือร่วมใจกันดี เพียงแต่ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการสื่อสารให้มาก มีเรื่องอะไรในใจก็บอกกันตรงๆ อย่าเก็บไปคิดมากคนเดียว มันเติมความหวาน รักษาบรรยากาศในบ้านให้รื่นรมน่าอยู่เข้าไว้ ใช้ความเอื้ออาทรเป็นหลัก แล้วความสัมพันธ์ในบ้านก็จะดีเองค่ะ ช่วงที่สุดท้ายของเดือนเนี่ยระวังจะเสียรู้เสียหาย หรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามาไว้บ้างนะคะ ส่วนคนโสดเน้นการงานก่อนจะรุ่งกว่ามากๆเลยล่ะค่ะ เดือนกรกฎานี้เอาความรักเป็นสีสันของชีวิตดีกว่านะคะ ถ้าเอาความรักมานำระวังจะหงุดหงิดคิดมาก เดี๋ยวจะพาให้เสียสมาธิ แล้วก็จะพลาดโอกาสดีทางการงานการเงินได้ ช่วงที่สุดท้ายของเดือนเนี่ยขอให้ดูแลตัวเองให้ดี ระวังจะเจอคนโสดไม่จริง ระวังจะถูกหลอกลวงความรัก หลอกลวงเงินทอง เสียรู้เสียหาย หรือมีปัญหาจากเพศตรงข้ามได้ เดือนกรกฎานี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีมีน มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ